คิดจะทำคลิปฮะ เจออะไรก็ไม่ต้องกลัวฮะนี่ฮะอุ้ยขนาดนี้ วิ่งมาหาไฟยังไม่กลัวเลยฮะ อุ้ยเขางอตัวอุ้ยดูสิ ไม่กลัวนะ ตั้งแต่ทำคลิปเนี่ยนะเอ้ยดูสิ เห็นอะไรแปลกๆไม่มีทางกลัวฮะ อันนี้น่าจะมาหากิน ลูกเขียดลูกอะไรนะ พอดีผมเพิ่งเสร็จจากวิ่งว่าวโชคดีครับที่ติดไฟฉายใส่บูทนะฮะ ก็เลยได้คลิปไม่รู้งูอะไรนะ นี่นะฮะก็ เพื่อความปลอดภัยนะฮะวิ่งว่าวใส่บูทติดไฟนะฮะ นี่เห็นไหม งูอะไรไม่รู้นะหุยว่องไว แต่ถ้าทางเขาฉกมันจะไม่รู้มีพิษหรือเปล่านะ เขาน่าจะหาอาหารนะเราก็ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ขอแค่ ได้ถ่ายคลิป มียอดวิวปังปังเฮงเฮงทะลุหลักแสนหลักล้านสักทีเถิดนะ เนาะมันจะได้มีแฮงมีแฮงกันเด้อ หมดหลุมละนี่ อันนี้รูปูนะฮะ คือถ้าไม่ใส่บูทนี่ตกไปก็เรียกเลยฮะเฮ้ยงูนะนี่ ของแท้และแน่นอนนะฮะ ไม่กลัวครับ ตั้งแต่ทำคลิปนี้เห็นอะไรแปลกๆไม่กลัวถ่ายคลิปอย่างเดียวเฮ้ยเขาลงไปขดตัวนะ เขาน่าจะกลัวแสงหรือว่าจะพร้อมพุ่งใส่ผมก็ไม่รู้นะ นี่นะเขา ขดตัวอยู่ตรงนั้นนะ โอเคครับไม่กลัวแล้วฮะไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันนะครับขอแค่เป็นคลิปก็พอครับ สวัสดีครับ